ครับพี่น้องครับ ตัดลัดเลาะมาพอสมควรนะครับเนาะ โชคดีจนได้ครับ โชคดีแบบใดเบิ้งซอยกันนะครับยังไปพุ่นครับ อยู่พุ่นนี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้อง มาเล่นน้ำตกนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ ความสุขนี่อยู่ที่ใจนะพี่น้องเนาะ คือกับใจตอนนี้นี่อยากมาหาเห็ดครับพี่ออกบ่ถอยนะครับ จากเห็ดอันนึงสู่เห็ดอันนึงครับ ตอนนี้นี่ คนในหมู่บ้านเพิ่นได้เห็ดนาแหล่ว่าซั่นพี่น้อง ออกมาอีกแล้วครับเห็ดนาแหล่ พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ครับเพิ่นหายพุ่นเนาะ ผมก็บ่อยากให้เจ้าของพลาดครับพี่น้อง แต่ว่าสิทันเพิ่นบ่ครับ เพิ่นมากันแต่เช้าแต่ว่าผมนี่สายแล้วเนาะมื้อน่ะเนาะ ไปครับไปลุ้นซอยกันพี่น้อง เป็นจังไดเนาะหมานบ่หมานบ่ <laughs>
บ่สำใดจ้า
บ่ซ้ำใดเนาะ โอ้เพิ่นมาบ่ซ้ำใด ไอ้บ่ทันได้เลยนะไอ้ได้ซ้ำไหนไหม
ไปรออะไรเห็ดก้อนสนุกเออเพิ่นเอาไปเอามาเดี๋ยว
เดี๋ยวนะไอ้ตัวนี้ โอ้ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่ยายต่อมของเขาเนาะพี่น้องเนาะ
เออได้เท่านี้แหละ
ครับ ครับ เราหมานเด้อพี่น้อง แต่ว่าผมนี่ยังบ่หมานนะครับเนาะ
เดี๋ยวก็หมานเดี๋ยวก็หมาน
จ้ะ รุ่นใส่กันนะครับเนาะ
เป็นดอกน้อยหลายกว่า
นะ
ดอกน้อย
ครับพี่น้องโอ้มื้อนี้ ไทยพี่น้องเขาขึ้นมาหน้าตาเลยครับ เฮ็ดหน้าแล่ออกครับ หลายคนเคยที่หูจักดีเนาะครับเนาะนี่ได้พี่น้องได้อ นี่คือเห็ดหน้าแหล่ครับ ดอกกำลังงามๆเนาะครับเนาะ นี่สิอยู่เป็นกลุ่มครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ ต้องหาหมู่เพิ่นนะครับ แต่ว่านี่บ่แม่นหมู่เพิ่นเนาะโอ้แอบอยู่ดีแท้ เห็ดละโงกพี่น้อง แต่ว่าดอกน้อยนะครับเนาะ น้อยก็ต้องเอาเนาะครับ น้อยก็ต้องเอาจากน้อยกันมันนะพี่น้อง ครับ โอ้สวยงามคือเก่าครับบ่เปลี่ยนแปลงเลยเห็ดละโงกเขาเนาะ เมื่อคืนทั้งคืนฝนตกครับพี่น้อง ได้ยินเสียงน้ำตกลงจากภูเขาน้ำกันนะครับเนาะ เห็ดป่าเฮานี่มันสลับกันครับ ก่อนหน้านั้นก็เป็นเห็ดน้ำผึ้งนะครับที่ออกมา แล้วก็มาเห็ดละโงกครับ แล้วก็ต่อมาก็มาเห็ดนาแลครับพี่น้องครับ ซึ่งผมที่พาพี่น้องมาเที่ยวหามื้อนี้แล้วเนาะสำหรับเห็ดนาแลเฮาครับ เบิ่งน้ำกันนะพี่น้องนะเห็นแล้วครับ ดอกตุ่มๆนะครับออกมาพี่น้องครับ ดอกตุ่มๆนะครับ มีอีกตุ่มหนึ่ง ครับ นี่คือตุ่มเห็ดนาแลนะครับ แอบอยู่ตามหินนะพี่น้องกำลังออกมาเลยครับพี่น้องครับ โอ้กำลังออกไข่ตุ่มมาได้พี่น้องนะ แต่ว่าก็ต้องเอาเนาะครับเนาะ เพราะว่าแบบนี้นี่ มันจะแซ่บเป็นพิเศษเลยครับเวลาไปแกงนะครับเนาะ เป็นได้เสร็จได้บ่ โอ้พี่น้องว่ามันดอกไม้นะครับเนาะ เป็นเห็ดอย่างน้อเนี่ยเนาะ ครับ ออกเป็นกลุ่มเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องต้องให้เห็นน้ำกันนะครับเนาะ ผมว่าพ่อไข่พี่น้องครับ กำลังออกมานะครับนะ เบิ่งน้ำกันครับ นี่เป็นตุ่มไข่เห็ดละโงกครับพี่น้อง กำลังออกมางามๆเลยครับพี่น้องครับ เห็ดละโงก เพิ่นว่ามันที่มีเปลือกหุ้มหรือว่าเยื่อหุ้มเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าเป็นเห็ดเบื่อหรือเห็ดละงาก สิบ่มีเยื่อหุ้มไว้แบบนี้ครับพี่น้อง ถ้าเจอจังซี่ เอาไปกินได้เลยครับพี่น้องครับ ครับมาพ้อกับแม่น้องจ๋าของเฮาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังไดครับมื้อนี้มานบ่
มื้อนี้ บ่หมานปานใดจ้ะพี่มื้อนี้แม่น้องจ๋าบ่หมาน
เห็ดมันกำลังออกเนาะ
เห็ดกำลังออกกำลังเป็นจีน้อยๆ
แต่ว่านี่ถือว่ามานได้บ่น่ะแม่น้องจ๋ามาเบิ่งครับ
เห็ดแดงมาจ้ะเห็ดแดงก็แซ่บ เรามาเก็บเห็ดพ่อเห็ดหยังก็ถือว่าหมานเด้อละ
แบบนี้ถือว่าหมานนะครับเนาะ ต้องเอานะครับพี่น้องเนาะ โอ้มื้อนี้พี่น้องเฮามา หลายขนาดครับมื้อน่ะ
แต่พี่น้องเฮาหมานเด้อ
ครับ ผมมาพ้อเห็ดแดง เขาก็ต้องเอานะครับเนาะ ใน ในได้ขึ้นมาทั้งโคกทั้งภูแล้ว โอ้ ต้องบ่พลาดนะครับเนาะ เห็ดแดงหรือว่าเห็ดน้ำหมากของเราครับ สิ่งที่ต้องระวังไว้นะครับเนาะสำหรับผู้มาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้มักเที่ยวป่าเที่ยวโคก ช่วงนี้หน้าฝน มันที่เป็นเมือกเป็นไข้มันที่มึนนะพี่น้องเนาะ มึนหรือว่าลื่นครับ ก็ให้ใส่ความระมัดระวังน้อยหนึ่งนะครับ ในการย่างการเดินนะพี่น้องเด้อ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็ได้เห็ดไปแกงกินแซ่บๆนะครับเนาะ พออีกแล้วนะครับเด้อ นี่เนาะพี่น้อง เที่ยวโคกเที่ยวภูเก็บเห็ดป่านี่ โอ้สำหรับผู้ใดเคยมาแล้วนี่ สิมั่นกันทุกคนครับพี่น้องสิจอบเนาะครับเนาะ จอบว่าเห็ดออกแล้วบ่สิคอยถามกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้หนึ่งมาพ้อแล้วก็ว่าออกแล้วเด้อนี่ก็โอ้ เป็นอย่างที่ม่วนครับ ม่วนแบบใดดีครับ พี่น้องเบิ่งเอาได้อครับเด้อ ฝนตกมาน้ำก็ไหลลงเขาลงภูนะครับเนาะ ม่วนในการได้มาเล่นมาพ้อกันอยู่ทั้งโคกทั้งเขา ได้เห็ดเป็นอาหารการกินครับ พี่น้องคนใดเซียนเซียน เพิ่นก็ได้ขายนะแม่น้องจ๋าเนาะ ครับเห็ดป่านี่มีคนซื้อคนขายกันนี่กันเนาะครับเนาะ ผู้ใดเซียนผู้ใดได้หลายเพิ่นก็ได้เอาไปขายครับพี่น้อง นี่คือ ข้อดีของ บ้านติดภูติดเขาเนาะครับเนาะ การหาอยู่หากินก็ที่ ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับตามฤดูกาลกันไปพี่น้อง
ไปฮักลูก
ครับ โอ้ พ่อของดีแล้วครับพี่น้องครับ
ทั้งงามทั้งแซ่บก็แม่นเห็ดละโงกนี่แหละครับ
ครับ โอ้
<laughs> พี่น้องเว้ย
เห็ดละโงกนี่สะดุดตาครับยูลี่อยู่จังใดก็เห็นเนาะแม่น้องจ๋าเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ สีงามกว่าหมู่ก็ว่าได้เนาะ
โอ้มาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งเห็นแค่สองอันนี่เบิ่งพี่น้อง
อย่าว่าเจ้าของ
ให้พี่น้อง
ตาดีเนาะบ่แม่นนะครับเนาะ
ให้ให้พี่น้องเบิ่งน้ำ
ครับ
อันนี้คือไข่จ้ะ ที่แรกเห็นแค่สอง
บ่สะอ่อนก็บ่ได้นะครับเนาะนี่แหละพี่น้อง เราต้องสะอ่อนนำกันครับ เห็ดป่าเห็ดภูเห็ดโคกเห็ดเขาออกนี่ ต้องบ่ปล่อยโอกาสให้เสียนะครับเนาะ เราต้องเก็บไปเรื่อยๆครับ โอ้ นี่ก็เป็นเห็ดหน้ามุมนะพี่น้องนะ ออกอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับเห็ดครับ ได้อยู่ได้กินทุกคนครับ ผู้ใดมาก่อนก็สิได้หลายแน่แต่ว่ามื้อนี้นี่ ค่อนข้างมาช้าเนาะแม่น้องจ๋าเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ มาเก็บเห็ดยามใด ก็ต้องพาพี่น้อง มาเที่ยวเล่นแถวเดินขามป้อมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เป็นลานหินพี่น้องครับสลับกับ ดอกไม้ป่านะครับเนาะแล้วก็มี ห้วยน้ำ พาเข้ามากลางนี่คือเก่าครับพี่น้อง บรรยากาศก็โอ้ เบิ่งเอาครับเนาะ มื้อนี้บ่มีแดดเลยครับ ฝนเบิดมื้อคือเก่าครับ โอ้พี่น้องครับ อากลากเลยพี่น้องเห็ดมันปูเด้อครับเด้อนี่คือเห็ดมันปูนะครับเนาะ กินได้ครับพี่น้องแล้วครับแต่ว่ามื้อนี้เขาบ่ได้เก็บเนาะครับเนาะมันดอกน้อยมันเก็บยากครับ โอ้ผู้ใดมักกินเห็ดมันปูมาทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ ทางโคกทางเขาทางชัยภูมิเนาะพี่น้องเนาะ ครับได้ยินเสียงน้ำตกน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำตกน้อยในห้วยนี่ครับ แต่ก่อนสิไปเบิ่งเนี่ย เฮาก็มาพ้อกับเห็ดละโงกดอกงามๆกันนะครับเนาะ โอ้ออกอยู่ทนๆเลยครับพี่น้องครับ ออกผู้เดียวนะครับเนาะ ครับพี่น้องนี่ก็คือความสวยงามตามธรรมชาตินะครับเนาะ เมื่อมีฝนตก ก็ย่อมมีน้ำนะครับเนาะ มีน้ำไหลมาจากภูเขาแล้วพี่น้องเด้อ เป็นน้ำตกเล็กตกน้อย โอ้สวยงามครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้อง มาเล่นน้ำตกนะพี่น้องเนาะ น้ำตกน้อยๆครับ โอ้เห็นเราก็ชื่นใจครับพี่น้อง เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะมาเก็บเห็ดครับมื้อนี้ บ่ได้เห็ดหรอกครับพี่น้องได้น้อยนึง แต่ว่าก็ได้พาพี่น้อง มาเที่ยวเบิ่งน้ำตกนะครับเนาะ ถึงสิบ่ใหญ่แต่ก็สวยงามครับพี่น้องครับ ตัดลัดเลาะมาพอสมควรนะครับเนาะ โชคดีจนได้ครับพี่น้องครับ โชคดีแบบใดเบิ่งซอยกันนะครับเด้อ นับซอยกันพร้อมครับ โอ้ หมู่เห็ดละโงกเด้อพี่น้องครับ ต้องสะอ่อนนะครับเนาะ มันสะดุดตาสะดุดใจเลยครับพี่น้องครับ บ่สะอ่อนบ่ได้เนาะเห็นเราก็ต้อง โอ้โหให้พี่น้องได้เห็นน้ำครับ สำหรับเห็ดละโงกเขา พุ่นนะพี่น้องเด้อ เหลืองไปพุ่นครับ อยู่พุ่นนี่ครับ โทษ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  ให้เป็นหน้าที่ของแม่น้องจ๋านะครับเนาะครับ
พี่น้องมาเก็บเห็ดกับแม่น้องจ๋าเหลียวเห็นนี่ก็มีความสุขหลายเนาะพี่น้อง
โอ้บ่มีบ่ได้นะครับเนาะงามเหลือง สวยงามขนาดครับ หมู่นี่นี่พอแกงนะแม่น้องจ๋าเนาะ
แม่นจ้ะได้ถ้วยน้อยนึง
ครับ พอแกงแบบใดดีครับ เบิ่งหมูมันก่อนนะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้นี่พี่น้องเขาขึ้นมาหลายนะครับเนาะ ได้พูละเล็กละน้อยแบ่งกันไปกิน เขานี่ก็ถือว่าโชคดี อ่ะลุยรถแม่น้องจ๋าเขาครับ อู้สะออดนะพี่น้องได้สะออดนะแม่น้องจ๋าครับเห็ดละโงกนะเนาะ เป็นเห็ดที่สวยงามแล้วก็รสชาติดีเลยเนาะแม่น้องจ๋าเนาะ
แม่นพี่น้อง
ครับ
เห็ดละโงกเกิดเองจากธรรมชาติ
ครับ กำลังตูมกำลังเกิดงามๆเลยครับพี่น้องครับ มาได้พี่น้องเด้อมากินแกงเห็ดละโงกแซ่บๆน้ำกันครับ เก็บหมูนี่เขาก็ซิลงไปบ้านไปแกงกินแซ่บๆนะแม่น้องจ๋าเนาะ
แกงกินเที่ยงพอดีพอดีเลยเนาะ
ครับ มาได้ครับเด้อผู้ใดยังบ่กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
แม่นมากินแกงเห็ดละโงกสด
แซ่บๆ
สดน้ำโกโก้เพิ่นว่า
ครับ
แซ่บๆจ้ะพี่น้อง
เห็ดละโงกต้องซดน้ำโกโก้กันบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ซดฮ้อนๆเนาะเย็นนี่ก็คือสิเสียรสชาติมันว่าแม่น้องจ๋า
แม่นจ้ะแต่ถ้าแกงเห็ดเผาะก็ใส่น้ำอ้อเจาะลายสั่นพี่น้อง
ครับโอ้แม่น้องจ๋าระวังสันเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเอาตรงๆเลยนะครับเนาะนึกว่ามันไว้แล้วครับนึกว่ามันเห็ดไว้นะพี่น้องเนาะ จริงๆแล้วเห็ดหน้าฝนเนี่ยมันบ่ไหวหรอกครับมัน มันก็มีออกมาเรื่อยๆนะครับเนาะ มีออกมาให้เก็บเรื่อยๆครับ ที่จังตอนนี้ผมก็ได้น้อยนึงแล้วนะพี่น้องเนาะ ครับ เห็นคนในหมู่บ้านเพิ่นขึ้นไปเก็บเพิ่นก็ได้แกงได้หยังกันตลอดครับ ผมเข้าใจว่าบ่มีเห็ดแล้ว แต่มันก็มีออกให้ออกมาให้เราเก็บตลอดนะครับเนาะ ถือว่าเป็นความโชคดีครับพี่น้องครับ โชคดีของ ชาวบ้านชาว ป่าเฮาแถวนี้ครับได้อยู่ได้กิน เห็ดสิไว้บ่ไว้สิออกบ่ออกจังใด พาพี่น้องมาเล่นทั้งป่าทั้งเขาคือเก่าครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้พอแกงแล้วล่ะครับ เฮาก็สิลงบ้านครับ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำตก มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา บ่ผิดหวังจากเทื่อเนาะแม่น้องจ๋าเนาะ
แม่นจ้าพี่น้อง ได้พอแกงแล้ว
ครับ มื้อนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งน้ำตกมื้อนี้ ถือว่า โอ้ นี่ก็บ่ธรรมดาครับพี่น้องครับสำหรับการขึ้นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะแม่น้องจ๋าเนาะ
แม่นพี่น้อง
ครับ แล้วก็หนีน้ำได้ครับเด้อ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ผมกับแม่น้องจ๋าของเฮา ก็ไว้ซ้ำนี่เนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ